สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ สถานีความบันเทิงเปิดแล้วจ้า เย้ จบเพลงนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะกับสามเทคนิคนะคะ ยุติความล้มเหลวมีอะไรบ้าง
ขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย
สิ่งดีๆ ขอให้สมหวัง
ดังความหวังที่เราตั้งใจ
คว้ามาให้ได้ปีนี้ใหญ่เป็นปีของเรา สินเจียยัวอีสินนี้หัวใจจะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย ปีนี้ปีของเรา ทุกอย่างต้องไปได้สวย เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
เฮ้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 
ปีนี้ปีของเราเข้าเป้าในทุกประตูทำรวยรัดรู้อยู่หูดูดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
จะทำอะไรก็จริงก็เจ๋งก็แจ๋ว
ไม่แคล้วแล้วฉันต้องรู้
ไม่แค่ไรฉันต้องรวย
อีสิ่งนี้หัวใจงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคหนุนให้ช่วยรวยกันทุกคน
เอา
ทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจนเพียงเพียง
จะรวยทุกคน เฮ้ย
ปีนี้ปีของเรา
ปีนี้ปีของเรานะคะ
ด้วย
จังหวะไม่ต้องนะคะ ตัวนี้เบิกบานในหัวใจนะคะกราบสวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งค่ะนะคะ เห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะ ก็อย่าว่ากันเลยค่ะ ยังส่งต่อแบ่งปันสิ่งที่ดีๆค่ะนะคะ day นี้เราอยู่กันเป็น day ที่ สิบสอง แล้วกับ สาม วิธีนะคะ ที่ยุติความล้มเหลวมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้กับการเรียนคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ เราเองก็คือคนหนึ่งค่ะ ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการได้เรียนคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน ยังส่งต่อแบ่งปันสิ่งที่ดีๆ อยู่ในเพจนี้นะคะ ปีนี้ปีของเรา ทุกปางต้องไปได้สวย เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
เฮ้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 
ปีนี้ปีของเรา เข้าเป่าในทุกประตูทำรวยรัดรู้อยู่หูดูดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
จะทำอะไรก็ดีก็เจ๋งก็ แจ๋ว
ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย เซียวยูอีซินนี้หัวใจงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆ
เฮงเฮงรวยรวย
รวยๆโชคหนุนช่วยรวยกันทุกคนเม็ดเงินเม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับให้ทอง
บอกเลยนะคะว่านะคะหน้านะคะตัวนี้นะคะกับสินค้าไดมอนด์วาลนะคะ
ปีของเราของเราเอง
เขาเรียกว่านะคะสมชื่อจริงๆนะคะ
ทั้งรวยและ
ดูอยู่หูดูดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
จะทำอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว
ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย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 
โอเคนะคะรวยรวยรวยกันทุกคนค่ะนะคะก่อนอื่นค่ะที่จะเริ่มนะคะนาขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงตัวเองสักครู่หนึ่งนะคะกราบสวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะนะคะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างต้องกราบขออภัยนะคะขออนุญาตนะคะแชร์แบ่งปันตัวเองสักครึ่งหนึ่งนะคะสักครึ่งนาทีนะคะแล้วเรามาเริ่มกันเลยเดย์นี้นะคะกับหัวข้อนะคะสามวิธีนะคะแชร์แบ่งปันตัวเองสักครึ่งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะกับสามวิธีนะคะยุติความล้มเหลวซึ่งเมื่อวานเราพูดไปแล้วค่ะกับห้าเทคนิคที่ออกจากปัญหานะคะ เปลี่ยนจากวิกฤตกลายเป็นโอกาสอย่างไรวันนี้กับสามเทคนิคค่ะยุติความล้มเหลวหลายๆคนตรงนี้อาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่เราเคยตั้งเป้าหมายแต่ว่าเราไม่ไม่ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้และมันทำให้เราไม่กล้าที่จะคิดหรือตั้งเป้าหมายในสิ่งนั้นโดยที่เราบอกว่าเฮ้ยอดีตฉันที่ผ่านมาฉันก็คือคนหนึ่งที่ไม่เคยสำเร็จเราไม่เคยรู้เลยค่ะว่าสิ่งหนึ่งกับการตั้งเป้าหมายของเราเราลืมไปว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้แน่นอนในอดีตเราเองก็คือคนหนึ่งที่เคยสำเร็จหลายๆคนอาจจะตั้งเป้าหมายว่าเออฉันต้องการบ้าน ไม่ว่าสิ่งที่ผ่านมาค่ะเราเองก็คือคนหนึ่งที่เคยตั้งเป้าหมายแล้วมันสำเร็จแต่เราลืมไปว่าสิ่งที่เราเคยตั้งเป้าหมายไว้มันก็สำเร็จและเรากลับที่จะไปกลัว ในสิ่งที่ผ่านมาว่าเฮ้ยฉันไม่กล้าหรือไม่กล้าที่จะตั้งเป้าหมายเพราะฉันเคยที่จะทำมันไม่ได้แล้ววันนี้กับความลับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะไม่ว่าจะเป็นการเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันตั้งแต่เดย์แรกนั่นก็คือการขอโทษและขอบคุณค่ะซึ่งทุกๆครั้งในการกลับไปเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันค่ะเราจงบอกตัวเองว่าทุกๆครั้งในการเรียนมันเป็นการ up level ของฉันในการพัฒนาและเรียนรู้วันนี้มันไม่มีคนสำเร็จคนไหนเลยค่ะที่เขาไม่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองแต่เราจะเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองในการ up level ของเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นรู้ไหมคะไม่ว่าจะเป็นทุกเป้าหมายของเราค่ะเราเองก็คือคนหนึ่งที่สำเร็จได้เพราะทุกๆเป้าหมายหรือทุกๆความฝันเราสำเร็จมันได้ วันนี้กับกฎกฎก็คือเป็นไปตามกฎซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้ามาใหม่เอ๊ะอะไรคือกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะกฎจักรวาลและแรงดึงดูดก็คือกฎธรรมชาติเปรียบเสมือนทำไมคะเรากระโดดตึกค่ะเราก็ต้องตกตึกวันนี้หลายๆคนเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าหรือเขาเรียกว่าไม่กล้าที่จะตั้งเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเพราะเรากลัวว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันตั้งว่าตั้งเป้าไว้มันจะเป็นเหมือนอดีตที่ผ่านมาที่ฉันเคยล้มเหลวและมันทำให้เราไม่กล้าที่จะตั้งเป้าหมายรู้ไหมคะทุกเป้าหมายของเราเราเองลืมไปว่าเมื่อครั้งหนึ่งสิ่งที่ฉันเคยทำได้ฉันก็คือคนหนึ่งที่ทำได้เช่นเดียวกันไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะผ่านมาแต่เราลืมไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มามันเกิดจากแรงอธิษฐานที่มันแรงกล้าหรือสิ่งที่ปรารถนาที่เราปรารถนานั้น มันเกิดจาก คือการตั้งเป้าหมายและมีเขาเรียกว่าในสิ่งที่เราได้ครอบครองมามันเกิดจากแรงอธิษฐานของเราในสิ่งนั้นที่ฉันปรารถนาไม่แปลกทำไมสิ่งนั้นเราถึงได้วันนี้กับวิธีค่ะที่มันจะยุติความล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นทุกๆเรื่องของเราวันนี้อะไรบ้างคือสามเทคนิคยุติความล้มเหลว นะคะของเราไม่ว่าจะเป็นข้อแรกเมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้วแน่นอนเราตั้งเป้าหมายเอ๊ะปีนี้ฉันจะมี รายได้ไม่ว่าจะเป็นรายได้จาก ไม่ว่าเราจะตั้งเป้าหมายอะไรในชีวิตของเราค่ะหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ตั้งเป้าหมายว่าปีนี้ฉันจะมีรายได้หลักล้านซึ่งวันนี้เราพูดกันในเป้าหมายใหญ่นั่นก็คือรายปีวันนี้ปีนี้ปีหกสิบสี่ฉันต้องการมีรายได้ไม่ว่าจะเป็นหลักล้านหลักสิบล้านหลักร้อยล้านคุณก็จะหาวิธีการในการไปถึงจุดมุ่งหมายของเราโดยการกำหนดทิศทางในการไปไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยเนื้องานของเรามันคืออะไร สิ่งแรกเมื่อเรากำหนดเป้าหมายทิศทางในการไปของเราแล้วค่ะนั่นก็คือวิธีคิด ต้องถูกก่อนวันนี้กับวิธีคิดต้องถูกก่อนนั่นก็คือการที่เราต้องหาไอดอลวันนี้หากคุณต้องการประสบผลสำเร็จในด้านใดค่ะเราจงหาไอดอลในการเปลี่ยนแปลงชีวิตว่าเฮ้ยฉันต้องการหรือปรารถนาแต่ก่อนเราเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่เคยรู้เลยค่ะว่าการที่เราจะสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องมีพี่เลี้ยงหรือมีไอดอลในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราหรือนำทางเราในสิ่งนั้น วันนี้กับการก๊อปปี้คนสำเร็จซึ่งหากวันนี้คุณมีไอดอลไม่ว่าจะเป็นไอดอลทางธุรกิจของคุณคือใครหากเราต้องการที่จะสำเร็จเหมือนเขาแน่นอนนั่นก็คือการก๊อปปี้แต่วันนี้สิ่งที่มันทำให้เรารวดเร็วค่ะนั่นก็คือการที่เราต้องกลับไปแกะหรือว่าย้อนตั้งแต่เขาเริ่มสร้างตัวใหม่ๆว่าเขาทำอย่างไรแต่มนุษย์โดยทั่วไปนั้นก็คือเฮ้ยฉันไปดูในวันที่เขาสำเร็จโดยที่เราไม่ได้ดูว่าก้ แรกของเขาเป็นอย่างไรทำไมกับการเรียนก็เหมือนกันทำไมเราต้องเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันตั้งแต่เริ่มไปแกะรอยคุณครูตั้งแต่วันแรกนั่นก็คือการที่คุณครูอยู่ตั้งแต่ห้องเช่าและสร้างตัวอย่างไรในการใช้กฎแรงดึงดูดขับเคลื่อนกับธุรกิจไม่แปลกทำไมหลายๆคนย้อนกลับไปดูตั้งแต่คุณครูอยู่ห้องเช่าแต่ส่วนมากคนโดยทั่วไปนั่นก็คือเรามักเอาความสำเร็จในก้าวที่ร้อยของเขาแล้วมาเปรียบเทียบกับตัวเราวันนี้สิ่งหนึ่งนั่นก็คือการก๊อปปี้แต่การก๊อปปี้ของเราตรงนี้ค่ะมันคือการก๊อปปี้เขาเรียกว่าก๊อปปี้ในความสำเร็จของเขานั่นก็คือการเริ่มแกะรอยและมาเป็นแบบของเรา วันนี้กับสิ่งที่เรานั่นก็คือการก๊อปปี้คนสำเร็จเพราะหากเราคิดเหมือนคนสำเร็จแน่นอนเมื่อเราเดินทางลัดเดียวกันสิ่งที่ตามมานั่นก็คือความสำเร็จเราย่อมได้เหมือนกันแต่วันนี้เราจะคิดเหมือนหรือคิดต่างคนสำเร็จหรือเปล่าซึ่งหากเราคิดตามเขาเรียกว่าคิดนั่นก็คือวิธีการคิดมันต้องถูกก่อนเมื่อวิธีการคิดถูกค่ะนั่นก็คือคิดถูกก่อนและตามด้วยคิดบวกการที่เราบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องคิดบวกไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรต่างๆที่มันเข้ามา เข้ามาระหว่างการไปหรือระหว่างทางที่เราต้องเจอเราบอกตัวเองได้ไหมว่าเฮ้ยนี่มันเป็นปัญหาเทียมปัญหาเทียมนั่นก็คือมันมีทางแก้เมื่อเราเดินไปตามเส้นทางที่เรากำหนดหรือเป้าหมายทิศทางในการไปสู่เป้าหมายหรือในการตั้งเป้าหมายของฉันหลายๆคนตรงหนึ่งอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ต้องการทำไมคะเรียนรู้ในโลกออนไลน์เฮ้ยฉันจะทำอย่างไรฉันจะสร้างตัวตนอย่างไรบนโลกออนไลน์ฉันจะขายสินค้าหรือหาช่องทางในการสร้างรายได้วันนี้ค่ะเมื่อเราบอกว่าเฮ้ยไม่ว่าจะเป็นการโดนปฏิเสธนั่นไม่ใช่ทำไมคะ ปัญหาแท้แต่มันเป็นปัญหาเทียมปัญหาเทียมนั่นก็คือมันมีทางแก้เสมอเราจะบอกตัวเองอย่างไรในระหว่างทางที่เราต้องเดินไปสู่จุดมุ่งหมายเราบอกได้ไหมว่าเฮ้ยนั่นมันเนื้องานที่เราต้องเจอไม่ว่าวันนี้คนสำเร็จทุกคนเขาต้องเจอค่ะนั่นก็คือเขาต้องเจอไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เข้ามาซึ่งเราพูดกันไปแล้วเมื่อวานนั่นก็คือเราจะมองว่ามันเป็นปัญหาหรือมันเป็นสิ่งที่มาทดสอบให้ฉันเดินไปข้างหน้า ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอทุกๆอย่างที่ฉันกำลังเจอหรือเผชิญอยู่ไม่ว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นดีมากเสมอนั่นคือเนื้องานที่เราต้องเจอวันนี้หลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องการก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์วันนี้กับโลกออนไลน์แน่นอนเราต้องเจออยู่แล้วเราไม่สามารถที่จะให้ใครมารักเราได้ทั้งหมดทุกคนแต่วันนี้เนื้องานที่เราต้องเจอเปรียบเสมือนว่าการที่เราเป็นหมอฟันทำไมคะหมอฟันเนื้องานที่ต้องเจอนั่นก็คือการที่ทำไมคะต้องทำไมคะ โอเคนะคะหมอฟันนะคะการที่เขาต้องเจอมันต้องเจออยู่แล้วการที่เราจะเป็นหมอฟันแต่เราไม่ได้เจอเนื้องานของหมอฟันนั่นก็คือการที่ทำไมคะคนไข้ทำไมคะปากเหม็นนะคะแน่นอนเราต้องเจออยู่แล้วแต่นั่นมันเป็นเนื้องานหรือหลายๆคนเป็นคุณหมอนั่นก็คือต้องเจอเลือดอยู่แล้วนั่นก็คือเราต้องเจอนั่นคือเนื้องานวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรค่ะสิ่งหนึ่งที่มันจะไปสู่จุดมุ่งหมายของเรานั่นก็คือเราต้องเจอในเนื้องานของเราแต่เราจะบอกว่าเฮ้ยสิ่งนั้นมันเป็นอุปสรรคปัญหาหรือเข้ามาท้าทายฉันเพื่อให้ฉัน up level หรือเราจะบอกว่าสิ่งนั้นมันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคของฉันในการไปต่อของของเราแล้วหลายๆคนจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ออกมาสร้างตัวตนเฮ้ยมีคนว่าบ้างแหละนะคะว่าอย่างงู้นอย่างนี้บ้างแหละแต่สิ่งหนึ่งที่เราบอกตัวเองว่ามันคงไม่ใช่แนวฉันแล้วฉันมาผิดทางไม่มีใครสนับสนุนเราเลยหรือเปล่าแต่เมื่อเราตัดสินใจเฮ้ยนั่นไงมันเป็นเนื้องานนั่นไงเขาว่าฉันฉันจะดังใหญ่แล้วฉันจะเป็นซุปสตาร์ใหญ่แล้วเราสามารถตอกย้ำตัวเองในด้านดีนั่นก็คือการให้พลังในการไปต่อของเราหรือเปล่าหรือเราจะบอกว่านั้นมันเป็นอุปสรรคปัญหาของฉันเพราะฉะนั้นมันไม่มีคนสำเร็จคนไหนเลยค่ะที่เขาไม่เจอเราเองก็คือคนหนึ่งที่ไม่ได้เขาเรียกว่าเราเองก็คือคนหนึ่งไม่ใช่คนที่มีปัญหาคนแรกของโลกทุกคนล้วนมีปัญหาแต่เราจะมองปัญหานั้นมันเป็นอุปสรรคหรือเป็นด่านทดสอบในการไปต่อของเราเราเองก็คือคนคนคิดเพราะฉะนั้นทำไมเราต้องคิดบวกคิดถูกก่อนนะคะแล้วตามด้วยคิดบวกเพราะจะสร้างพลังในการไปต่อของเรานะวันนี้อันนี้นั่นคือข้อหนึ่งนั่นก็คือยุตินะคะข้อหนึ่งนั่นก็คือการที่เราต้องยุติอะไรคะนะคะคือหาแบบหรือโมเดลหรือไอดอลในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ต้องคิดคือไปในทางที่ถูกอย่างเดียวเมื่อเราคิดถูกแน่นอนค่ะนะคะเราต้องคิดถูกและก็คิดบวกด้วยถึงเราจะเดินต่อในเนื้องานหรือยุติอุปสรรคนะคะนั้นได้นะคะข้อสองนั่นก็คือการที่เราทำไมคะนะคะแน่นอนค่ะนะคะการที่เราต้องสม่ำเสมอในเนื้องานของเราที่เราทำวันนี้หลายๆคนเป็นคนหนึ่งที่ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เราเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ออกมาหน้าโซเชียลแน่นอนค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันย่อมมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีแต่เมื่อเนื้องานของเรานั่นก็คือการสม่ำเสมอในการไปต่อของเราวันนี้หลายๆคนอาจจะออกมาและโดนแรงเขาเรียกว่าแรงที่ต้านซึ่งเราจะบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เข้ามามันเป็นแรงต้านหรือมันเป็นแรงผลักให้ฉันไปต่อ แน่นอนวันนี้เนื้องานของเรามันเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอในการทำลงมือทำของเรา วันนี้เราถามตัวเองว่าเฮ้ยเมื่อฉันเป็นแม่ค้าออนไลน์ สิ่งที่ฉันต้องทำนั่นก็คือการที่เราต้องออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์วันนี้หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยฉันก็ทำแล้วนะ พี่หนูก็โพสต์แล้วนะ แต่ทำไมหนูขายสินค้าไม่ได้ เราลองกลับมาทบทวนในตัวของเราค่ะว่าเฮ้ยวันนี้เราออกช่องทางไหนบ้าง หลายๆคนอยู่ตรง Facebook เฮ้ยมันมีช่องทางอะไรบ้างที่ฉันจะออกไปสร้างตัวตนได้บ้าง นอกจาก Facebook แล้วเราสร้างเพจขึ้นมาหรือยัง ทำไมวันนี้เราต้องสร้างเพจ การสร้างเพจนั่นก็คือการที่เปิดค่าการมองเห็นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มต่างๆ เราแชร์ตัวเองเข้ากลุ่มต่างๆ หรือยังเป็นการเปิดหรือหาหน้านั้นเขาเรียกว่าหาหน้านั้นหน้าน้ำใหม่ เราทำมันมันหรือยัง และวันนี้กับการสร้างตัวตนไม่ว่าจะเป็นการไปทุกช่องทางค่ะนะคะแอปพลิเคชัน TikTok เราไปเล่นหรือยังไปสร้างตัวตนตรงนั้นแล้วหรือยัง หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่ขาหนูโพสต์แล้วนะ วันหนึ่งวันละหนึ่งโพสต์แต่ทำไมหนูขายสินค้าไม่ได้เลยเฮ้ยเรากลับมาเพิ่มอะไรตรงไหนได้บ้าง นั่นก็คือความเสมอความสม่ำเสมอในการทำวันนี้เราจะยืนหยัดในการทำหรือการไปต่อของเราได้หรือเปล่า นั่นคือคำถามที่เราต้องตอบตัวเอง เฮ้ยวันนี้เราไปกี่ช่องทาง YouTube เราไปหรือยัง เราลองไปเล่นหรือไปให้นะคะ ให้ก่อนจึงได้รับไม่ว่าจะเป็นการที่เราออกมาให้ความรู้หลายๆคนบอกว่าพี่ขาหนูไม่รู้หนูจะให้อะไรกับผู้คน วันนี้แม้กระทั่งการให้ความรู้ ซึ่งเราบอกว่าเฮ้ยคนอื่นเขาคงรู้กันหมดแล้วแหละแต่มันมีบางคนที่เขาไม่รู้ ซึ่งหากวันนี้แม้เพียงหนึ่งคำพูดของเราในการออกมาสร้างตัวตนหรือออกมาให้นะคะ แม้มีเพียงคนหนึ่งที่เขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูด มันก็คือการให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้รอยยิ้มให้เสียงหัวเราะนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเราให้อะไรแล้วหรือยัง แม้กระทั่งแม้กระทั่งการให้อะไรคะ ความสุขกับตัวเองเราให้หรือยัง วันนี้แน่นอนค่ะ ความสม่ำเสมอในการลงมือทำมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต หลายๆคนเอ๊ะฉันอยากต้องการเป็นแม่ค้าออนไลน์ แต่ความสม่ำเสมอของเราโพสต์ สองสาม วันหายไปทีหนึ่งอีกเจ็ดวันมาใหม่ มันก็ไม่เรียกว่าความสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอค่ะเป็นอีกนั่นก็คือข้อสองในการยุติความล้มเหลว ซึ่งวันนี้หากเราทำตรงกันข้าม ไม่ว่าจะเป็นความไม่สม่ำเสมอในการทำของเรา เราเปลี่ยนมาเป็นความสม่ำเสมอในการทำของเรา เออ เราไปช่องทางนี้ ช่องทางนี้มันไม่ work เลย หรือเราเพิ่มช่องทาง หรือเราเพิ่มการเพิ่มกลุ่มให้เปิดค่าการมองเห็น ทำอย่างไรล่ะเขาหรือว่าผู้คนจะเห็นฉัน วันนี้เราลองทำมันหรือยัง วันนี้ความสม่ำเสมอค่ะนะคะ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรามาก เมื่อเราทำมันเป็นเนื้องานและความสม่ำเสมอที่เราทำ เราทำมันสม่ำเสมอหรือเปล่า ซึ่งมันมาตรงกับข้อสามค่ะ นั่นก็คือทำไมคะ นั่นก็คือข้อสาม นั่นก็คือนะคะ เราต้องนะคะ ข้อสาม นะคะวันนี้นั่นก็คือกฎจักรวาลและแรงดูดก็คือกฎธรรมชาติเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่รอคอยและไม่คาดหวังหลายๆคนถามว่าเอ๊ะหนูก็ทำแล้วนะหนูก็เรียนแล้วนะที่มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันทำไมหนูยังไม่ได้ผลลัพธ์นั่นก็คือมันเกิดการเอ๊ะอะสงสัยโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นหากเราเอ๊ะอะสงสัยในสิ่งที่เราทำนั่นก็คือการแคนเซิลหรือยกเลิกในสิ่งที่เราโปรแกรมไว้ทุกอย่างวันนี้ไม่รอคอยและคาดหวังแต่เราจงทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสุขวันนี้อะไรที่เราจะวัดได้ว่าเป้าหมายกับเรากำลังวิ่งหากันค่ะนั่นก็คือความสุขระหว่างทางเฮ้ยวันนี้เราทำงานด้วยความสุขหรือเปล่าซึ่งเราตอบตัวเองได้ว่าทุกๆครั้งในการลงมือทำของเราเฮ้ยฉันมีความสุขฉันอิ่มเต็มในสิ่งที่ฉันทำฉันอิ่มเต็มในสิ่งที่ฉันออกมาแบ่งปันเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่รอคอยเมื่อ ไหร่เมื่อนั้นไม่รอคอยและคาดหวังเพราะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราเขาเรียกว่ามีความรู้สึกอารมณ์หรือสวมการเป็นมีความรู้สึกในสิ่งนั้นว่าเฮ้ยฉันได้รับมันมาเรียบร้อยแล้วทุกอย่างที่คุณทำไปด้วยความสุขแน่นอนมันย่อมเกิดผลลัพธ์แต่ไม่คาดหวังนั่นก็คือคนโดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะฉันก็ทำแล้วนะแต่ทำไมผลลัพธ์ฉันถึงไม่เกิดนั่นก็คือการคาดหวังซึ่งวันนี้ระหว่าง นะคะเขาเรียกว่าระหว่างความเชื่อกับความอยากมันต่างกันเชื่อฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำได้ฉันเชื่อว่าฉันสามารถรวยได้กับฉันอยากรวยต่างกันเป็นเส้นบางๆแต่มันอยู่คนละอย่างหรือขั้นความสำเร็จของเราได้เลยวันนี้กับสามเทคนิคนี้ค่ะที่ยุติความล้มเหลวหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งเอ๊ะที่ผ่านมาทำไมฉันก็ทำอะไรแล้วมีแต่เจ๊งแต่เจ้าหรือล้มเหลวเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญค่ะความวิธีการคิดต้องถูกวิธีคิดต้องมาก่อนเมื่อวิธีคิดมานั่นก็คือการที่เราต้องคิดบวกบวกหรือทำไมเราถึงคิดดีคิดบวกคุณต้องกลับไปเรียนค่ะเขาเรียกว่า คลิปการทำงานของสมองค่ะนั่นก็คือคลิป The Neuron ซึ่งเป็นคลิปหรือว่ากฎทางวิทยาศาสตร์ค่ะซึ่งซึ่งซึ่งช่องสามได้ออกนำมาถ่ายทอดเราวันนี้กับเทคนิคดีๆค่ะซึ่งเรายุติสามวิธีนี้ได้ความล้มเหลวของเราไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่มนุษย์โดยส่วนใหญ่ทำฝั่งตรงกันข้ามนะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีที่หนึ่งนั่นก็คือคิดถูกก่อนนะคิดถูกและคิดตามด้วยคิดบวกนะนั่นก็คือการก๊อปปี้คนสำเร็จใครคือไอดอลของเราจงไปก๊อปปี้เขาค่ะและย้อนดูว่าเขาใช้เทคนิคอะไรในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและนำมาปรับประยุกต์กับชีวิตของเรานะข้อสองนั่นก็คือการลงมือทำของเราค่ะนะคะนั่นก็คือทำด้วย ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอเพราะมันสำคัญมากๆนะคะสิ่งที่มันแตกต่างกันระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลวคนล้มเหลวนั่นก็คือนะคะมันไม่มีความสำเร็จใดที่เกิดจากเขาเรียกว่านะคะทำเหมือนเดิมแล้วได้ผลลัพธ์ใหม่เมื่อเราบอกว่าเฮ้ยสิ่งนี้เราทำแล้วผลลัพธ์ของเรายังน้อยจงหาวิธีที่จะไปสู่เป้าหมายของเราแต่ทุกๆครั้งในการทำทุกๆอย่างในการทำหรือลงมือทำของเรานั่นก็คือต้องเกิดจากความสุขเมื่อเรามีความสุขค่ะแน่นอนมันทำให้เรามีความสุขมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเวลาทำไมผ่านไปรวดเร็วซึ่งสิ่งที่มันจะวัดได้ค่ะว่าระหว่างเรากับเป้าหมายกำลังจะเข้าหากันเฮ้ยระหว่างทางนี่แหละนั่นก็คือความสุขในการไปแต่คนโดยส่วนใหญ่มองถึงว่าเฮ้ยเมื่อฉันเป็นมันก่อนเมื่อฉันรวยก่อนฉันถึงจะมีความสุขแต่เราลืมไปว่าไอ้ระหว่างทางนี่คือสำคัญมากๆเมื่อเราได้รับในสิ่งที่เราปรารถนานั่นเราจงกลับมาอยู่ในปัจจุบันของเราค่ะด้วยการ เขาเรียกว่าด้วยการทำด้วยการในระหว่างทางนั่นก็คือใช้ความสุขนำทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราวันนี้กับสามเทคนิคนี้คุณจงเอาไปปรับใช้ทุกๆครั้งในการมีปัญหาหรือในการที่เราใช้กฎแรงดึงดูดเพราะเราทุกคนค่ะใช้กฎแรงดึงดูดอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะใช้หรือไม่ใช้ทุกๆครั้งทุกๆวันเราก็ใช้อยู่แล้วแต่ใครที่จะเลือกดึงดูดแต่ในสิ่งที่เราปรารถนาหรือเลือกคิดเลือกมองแต่ในสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกนึกคิดสิ่งนั้นมันถูกดึงดูดกลับมาหาเราเพราะฉะนั้นหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะคุณต้องคิดและรู้สึกแต่ในสิ่งที่คุณปรารถนาโอรี่เท่านั้นอย่างเดียววันนี้กับสามเทคนิคนี้เอาไปปรับใช้นะคะกับนะคะ กับชีวิตของเราทุกๆครั้งในการกลับไปเรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันค่ะจงบอกตัวเองว่านะคะฉันกำลังเพิ่มหรือ up level ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันนะคะวันนี้กับการเรียนคลิปมหากาพย์ซ้ำแล้วหรือว่าเมื่อเรามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยเมื่อเราหมดพลังเราต้องทำอย่างไรนั่นก็คือการที่เราต้องย้อนกลับไปไม่ว่าจะเป็น day ที่หกนั่นก็คือวิธีการเรียกพลังให้ตัวเองนะคะและเมื่อวานนั่นก็คือห้าเทคนิคในการออกจากปัญหามันมีอะไรบ้าง วันนี้สามเทคนิคในการยุติความล้มเหลวมีอะไรบ้างนะคะจงเอาปรับนำมาใช้เมื่อเราใช้กฎแรงดึงดูดค่ะนะคะแน่นอนทุกๆวันค่ะมันย่อมมีเหตุการณ์สถานการณ์แต่ละอย่างหรือแต่ละคนจะเจอไม่เหมือนกันแต่จงกลับไปเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันและเอามาปรับเปลี่ยนหรือนะคะเขาเรียกว่าเมื่อเรารู้กฎกฎก็คือเป็นไปตามกฎกฎย่อมเป็นไปตามกฎกฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติเปรียบเสมือนเรากระโดดตึกทำไมคะเราก็ต้องตกตึกนะคะกฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติเราคิดแบบไหนมันก็เป็นแบบนั้นซึ่งจักรวาลทำงานเที่ยงตรงเสมอแต่เราก็คือคนหนึ่งที่แต่ก่อนเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรซึ่งสิ่งที่มันแพงมากคือการที่เราไม่รู้แต่วันนี้เราได้ล่วงรู้ความลับแล้วของการใช้กฎแรงดึงดูดแต่อยู่ที่ว่าเฮ้ยเราจะลงมือเรียนรู้พัฒนาตัวเองหรือเปล่า เราจะมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันหรือหรือเปล่าหรือเราจะเป็นคนหนึ่งที่บอกตัวเองว่าชีวิตของฉันก็ดีอยู่แล้วทำไมฉันต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรมันไม่ผิดค่ะแต่เมื่อเราตัดสินใจเฮ้ยเราบอกตัวเองว่าฉันไม่เอาแล้วอดีตที่ผ่านมาคุณจะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตค่ะด้วยการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพราะมันไม่มีคนประสบผลสำเร็จคนไหนเลยค่ะที่เขาไม่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองเราจงถามตัวเองว่าเฮ้ยเราจะเป็นคนหนึ่งใน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้กฎหรือประสบผลสำเร็จจากการใช้กฎแรงดึงดูดหรือเปล่านั่นไม่แปลกค่ะทำไมวันนี้เราถึงเจอกันการที่เราเจอกันตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะแต่เป็นจิตอธิษฐานในการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันคงต้องมีคนเหมือนฉันที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างไรให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปเราเองก็คือคนหนึ่งที่ตามหาความสำเร็จเราไม่รู้มันไม่ผิดแต่เมื่อเรารู้แล้วเราจะลุกขึ้นมาพัฒนาชีวิตตัวเองมาเป็นตำนานหรือมาสร้างนะคะปาฏิหาริย์ให้กับตัวเองหรือเปล่าสุดแล้วแต่คุณค่ะนะคะวันนี้นะคะใครได้ฟังคลิปนี้โคตรโชคดีมากเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะต้องกราบขออภัยด้วยค่ะนะคะวันนี้นะคะนาคงต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเรามาเจอเจอกันใหม่ใน day หน้านะคะวันนี้ day ที่สิบสองแล้วยี่สิบเอ็ดวันนี้เราจะโปรแกรมไปพร้อมๆกันค่ะกับมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะใครมาใหม่ย้อนกลับไปเรียนตั้งแต่ day ที่หนึ่งค่ะและสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญพลังที่มันสำคัญมากๆนั่นก็คือพลังแห่งการขอบคุณค่ะจงบอกรักขอบคุณสำนึกรู้คุณนะคะทุกๆวัน คิดอะไรไม่ออกขอบคุณไปก่อนนะคะเพราะยิ่งเราขอบคุณค่ะนั่นก็คือเป็นการขยายขอบคุณแปลว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาเรียบร้อยแล้วจงขอบคุณทุกๆสรรพสิ่งค่ะนะนะคะยิ่งเราขอบคุณมากยิ่งดึงดูดเรื่องราวที่เราปรารถนาง่ายมากๆนั่นก็คือการดึงดูดเรื่องราวดีๆนำร่องจิตเราในสิ่งที่เราปรารถนาค่ะนะคะเดนี้นะคะลากันเพียงเท่านี้และเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า